สวัสดีค่ะ วันนี้อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งครูมัจฉาจะมาแนะนำให้ดูแหนแดง2แบบ ซึ่งมันแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้เป็นแบบวิธีที่1ซึ่งได้แสงแดดอยู่ภายใต้ผ้าสแลนที่พอเหมาะพอดี เดี๋ยวครูมัจฉาจะให้ดูผ้าสแลนนะคะ ตรงนี้คือเขาจะมีแสงแดดสาดส่องเข้ามาช่วงเย็นๆเขาจะได้รับแสงแดดที่พอเหมาะนะคะ จะทำให้แหนแดงมีความเจริญเติบโตงอกงามได้ และภายใต้สแลนก็จะทำให้โดนสายฝนด้วย สังเกตว่าแหนแดงจะมีความเจริญงอกงามมากกว่า แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึงนะคะ ซึ่งเลี้ยงพร้อมกัน ให้สังเกตฝั่งซ้ายมือจะเป็นแหนแดงที่ยกมาจากในร่ม สังเกตว่าแหนแดงที่ยกมาจากในร่ม การเจริญเติบโตจะช้ากว่าแหนแดงที่อยู่กลาง ใต้ผ้าสแลนที่มีแสงแดดสาดส่องถึงช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ เขาจะเจริญเติบโตเหมือนกัน แต่ว่าจะช้ากว่านิดนึง ให้สังเกตว่าเขายัง ไม่ งามเท่ากับที่อยู่กับภายใต้แสงแดด ครูมัจฉาก็เลยยกออกมาจากใต้ร่ม เนี่ยค่ะ มันจะมีร่มไม้อยู่ตรงนี้ สังเกตว่าข้างหน้าจะเป็นร่มไม้ ถ้าเป็นร่มมากๆ จะทำให้แหนแดงไม่ค่อยได้ รับแสงแดดที่เพียงพอ เขาจะไม่ค่อยงามเท่ากับที่เขาได้รับแสงแดดช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ แต่ถ้าอยู่ใต้สแลนที่มีกลางแสงแดดจ้ากว่าจะงามกว่านะคะ มันต่างกันยังไง ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็น2กะละมังที่ยกออกมา เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างว่า กะละมังหนึ่งได้แสงแดดมากพอ กับอีกกะละมังหนึ่งแสงแดดไม่พอนะคะ ให้ชมกันก่อนค่ะ ถ้าเราสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่จะสามารถใช้งานได้ แหนแดงกะละมังนี้อายุได้9วัน 9วันก็คือจะขึ้นขนาดนี้ แล้วก็ให้สังเกตดูที่รากนะคะ ถ้ารากของเขา เนี่ยค่ะ อันนี้คือรากยังอ่อนอยู่นะคะ ต้องรอให้รากของเขาสีเข้มมากกว่านี้ แล้วก็ จะเป็นความยาวประมาณ2เซนถึง3เซน ก็จะใช้งานได้ ตัวนี้สังเกตว่ารากของเขายังสีเขายังอ่อนอยู่นะคะ 9 วันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือให้ดูความแตกต่างนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือที่อยู่ในร่มนะคะ
เนี่ยแหนกำลังขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหม กำลังหมุน
โอ้ตัวนี้อยู่ในร่มไม่มีรากเลย สังเกตว่าถ้าใคร มีแหนแดงที่ไม่มีราก อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในร่มมากเกินไป ให้ยกออกไปกลางแจ้งได้เลยนะคะ การที่แบบว่า 7 วันบอกว่าอย่าเพิ่งไปให้โดนแดดจ้า แดดเที่ยง แดดบ่ายนะคะ แต่หลังจากนั้นพอเขาอยู่ตัวแล้วให้เขา ไปอยู่ในที่มีแสงแดดมากพอ ช่วงเช้ากับช่วงเย็น แสงแดดจะดีนะคะ ถ้าน้ำลึกน้ำมันจะเย็นอุณหภูมิเย็น สามารถที่จะวางแหนแดงไว้กลางแจ้งได้ แต่ถ้าน้ำน้อยถ้าน้ำมันร้อน ถ้าแหนเรายังไม่แข็งแรงมากพอ มันก็จะทำให้ สามารถที่จะตายได้นะคะ ต้องดูอุณหภูมิและก็พื้นที่ที่แตกต่างกัน บางพื้นที่ถ้ามีดินให้ใส่ดินลงไปได้เลยค่ะ ผสมกับน้ำหมักขี้วัว ผสมกับฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ แต่ถ้าไม่มีดินเราเอาเนื้อของขี้วัวที่เราหมักเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปทดแทนดินได้เลย ซึ่งสามารถที่จะให้ธาตุอาหารฟอสฟอรัสได้เหมือนกันกับดินนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ในเรื่องว่า ถ้าเราเอาไว้กลางแจ้งกับเราเอาไว้ในร่ม มันจะมีความเจริญเติบโตที่แตกต่างกันก็คือ2กะละมังนี้ อันนี้เป็นการมาแบ่งปันความรู้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อแหนแดง ติดต่อครูมัจฉาได้ เบอร์โทร 097 101 5382 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ